ก็กราบสวัสดีครับ ก็กราบสวัสดีครับผมรถแตมไอซีเป็นเลย กับเกม จุสึไคเซน จุสึไคเซนใน Roblox อัปเดตใหม่โกโจซาโตรุ และตัวที่อัปเดตมา โทจิชิมุรุ เรียกง่ายมึงจะอัปเดตโทจิมา คือกูอยากเล่นนะไอโกโจเนี่ยแต่กว่าไม่จะอัปเดตเสร็จมันก็เป็นวันเลย ถ้าตีปกติ ไป ก็คือ โอ้ ถ้าสอง ไปสี่ โอ้ย มันมีการปลดใช่ไหม ท่าสองนี่ก็คือ ซึ่งท่าสองนี่มี ฟิล์มด้วย ต้องเรียกมันน้อยๆก่อนอะ อ่ะเลือดหมดก่อนใช่ไหม วะ เนี่ย โอ้ยโหแบบเลือดสาดเลยอ่ะ กูจำได้กูเจอช่องยูทูบฝรั่งเนี่ย เขาน่าจะซื้อแอดมินมาด้วยมั้งเพราะ สมาใช้ห้องของสกีใน มังงะได้ สีฟ้า สู้กับสุกุนะที่สิงเบงมี่ ไม่เลยไม่น่ามึง แล้วถ้าแปลงร่างมันมีทั้งหมด3ท่า มา เดี๋ยวที่กัน อ๋อนี่ ดูให้ดิบตาเลย
構わない。今はただただこの世界が心地いい。天下唯我と。
อะไร ให้ท่าที่สองก่อนแล้วกัน ทุกสิ่งทุกอย่างมา ไว้หมด แล้วท่าที่หนึ่งคือ ว้าว ตุ้ม ตาย มึงเสียงมึงจะดังไปไหนเนี่ย เหี้ยเสียงดัง แล้วจบในท่าสุดท้าย
少し乱暴しようか。術式順手青、術式反転赤。挙式。
มัวเฮ้ย ไปตายซะมึง คือถ้าเกิด ถ้าที่เป็นหลวงคือหมดหลอดจริงนะ ไม่อย่างเวอร์ โอเคไปดู map ต่อไปกันเลย ก็ กลับมาอยู่ใน map Mob Psycho แบบใหม่ มีการสะสมดราก้อนบอลด้วยเหรอ สุ่มของสุ่มท่า เราแบบ ขอสุ่มเท่าไหร่อยากลองดู สิว่ากูจะดวงประมาณไหนกูจะดวงกูหรือว่ากูจะดวงดี ฮะ ว่าแต่ พูดใส่ไหน โอ้โห โอเคถามนี่ ดับเท่าไหร่เนี่ยโอ้โหกูล่าละ กาก เฮ้ย ถึงจะไม่ใช่ของดีแต่กว่า อ๋อ ต้องอยู่ตรงคาเต้นนี่ มา ตั้งมา โอเค มาต่อกัน ถ้าโจมตีสีฮิตนี่ไม่โคตรเวอร์หนึ่ง ไปยังวะมันกระเด็นโคตรไกล คือ แล้วมันมีอีกท่าหนึ่งนะ ไป มันลากของมอสไซโคเลยมา ตูม ของมันเกิดให้ด้วย โอเคมาต่อแต่กี้มีคนมาน่ะโทษที อืม เยี่ยม เยี่ยม อืม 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 มันยังไม่ตายนะ อืม กูได้เวลาแปลงร่างแล้วสินะ คือมันมีท่าวิธีซิมท่าอะไรหรอ กูชอบเสียงเพลงม็อบไซโคจริง หายไปไหน หาย มันบอหายไปไหน แบบ หายไปไหนวะไอ้ผมทองนี่ อ๋อแม่งกระเด็นไปนู่น ไอ้เหี้ย แล้วเดี๋ยวกูจำได้ว่ามอไซค์คงมันมีท่าเยอะกว่านี้ไม่ใช่เหรอ ต้องลองดูท่าแรก รู้นะเนี่ยว่าแม่งยกได้มากสุด โอ้ กูเคยเห็นท่านี้มาก่อน โดดถีบขาคู่น่าจะเป็นท่าที่อัพมาใหม่ละ แล้วมันกระเด็นหายไปไหนแล้ววะ โอ้โหอยู่ตรงนั้นเลยเหรอ โอ้ แบบ ท่าใหม่กูเพิ่งเห็น โอ้กระโดดถีบขาคู่ โอเคตัว เลย เจ็ดที่ต้องรอท่ามันรีชาร์จจนเสร็จ ถ้าเฉยๆกับท่าปรบมืออันนี้ท่าใหม่ ต้องตั้งมน อ๋อกูรู้วิธีละ เหมือนกูกำลังหักหัวตัวเองอยู่เลย นี่คือตัวใหม่ ที่แรกที่กูเห็นนะ กูนึกว่าดาบอะดาบแบบดาบแก้วอะไรเนี่ยดูดีๆแล้วไอสัตว์ล่ม มันคือล่ม ล่ม สามารถกลายเป็นของอาวุธได้ โอ้กระเด็นเลย สอง โอ้ จำได้มันมีท่าปีศาจมันอยากนะ อืม อืม ไม่มาแล้วมึง บลูเฟรม จำได้ที่กูไปอ่านมาว่าบลูเฟรมมันแรงกว่าไฟธรรมดา ใช่จริงเลย โอ้โหว้าวทุกนัด อ๋อไม่ อืม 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 โอ้ อืม เอาไอ้ตัวตายแล้วมึงกระเด็นมาแล้ว เควียงก่อนที่จะฆ่า แล้วมันกระเด็นมาแถวนี้ กระเด็นมาแถวไหนวะ กระเด็นไปตรงไหนวะอ๋อ ตานี้มึงโดนกูเซ็ตอยู่แน่ โดนกู อืม อืม อืมโดนกู มาไป อืม แลกกับจุนไปซะ ครับ ท่าสุดท้ายกันเลย อ้าวไม่เหมือนกัน กราบสวัสดีผมครับผม ก็ กลับมากันต่อกับ แบบดราก้อนบอลอัปเดตใหม่ อัปเดต เพื่อนมาแล้วล่ะ อัปเดตใหม่เป็นกีตาร์ ไปไกลๆ คือมัน พูดไงดีมันก็เศร้าเหมือนกันนะที่คนสร้างดราก้อนบอลเขาจากไปแล้วอะ แต่เขาทิ้งผลงานอันล้ำค่าไว้ โอเคไปกันต่อครับ และท่าใหม่ ท่าใหม่ก็คือแค่ เอาพลังขึ้นเก่าประชันกัน ไม่ใช่คนนี้นะ อาจารย์โทริยามะ แสดง มัน มาได้ไหน เอาไม่ดู โอ้โห เฮ้ยเฮ้ย เรียบ เฮ้ยเหรอ ฮ่าฮ่า กลับมา
Get it 目を閉じるな今受けて立つ
โอเค
恐怖を
เรียบร้อย โอเค ไปรีวิวเบจิต้ากันต่อเลย เบจิต้านี่คือ มันไม่มีท่าเคาน์เตอร์เลยนะ มีท่าระยะไกลสองท่า สีม่วง ก็ ไม่ไปแล้วมา แล้วก็มีการอัปเดตมาอย่างหนึ่งที่ไม่ได้บอก อ๋อ ทำให้มันแรงขึ้น ซึ่งเนี่ยมันมีระยะของมันอยู่ระยะไม่ไกลมาก บิวหายไปเลย ซึ่ง มันมี ท่าที่เลือดน้อยๆอ่ะมันมีแค่ท่าเดียว ที่ผมหายไปนะก็ไม่ใช่อะไรหรอก พอดี ญาติ คุณพ่อเขากลับมาแล้ว แล้วก็พาน้องผมก็ไม่มีเวลาเล่นกับน้องจนลืมว่ากูต้องถ่ายคลิป ก็เลยเล่นกับน้องจนเพลินอ่ะจนกูลืมถ่ายคลิปอ่ะ ใช่ เย้ โอ้โหว้าว บางครั้งถ้ายิงถูกจังหวะมันจะกระเด็นหายไปเลย ไม่มี ก็ยังไม่มี หมุนติ้ว หาย เดี๋ยว กูจะไม่เคยดูดราก้อนบอลแต่กูรู้ชื่อท่าอะ มันหาว่าน้ำแฟดอะ ระเบิดพลัง แล้วท่าสุดท้ายนี่เป็นท่าที่ จะดี คือจะได้แต่มันพุ่งไปไม่ใช่เหรอ โอ้โหเย็ดหมาเอ้ย แต่ตอนที่มันเต็มแปลงร่างได้ละ จัด โอเคผมขอจบคลิปนี้แล้วนี้ครับบาย ไม่ได้ลงคลิปหลายวันขอโทษที